Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว ทางหนึ่งที่คนคิดว่าถูก สุภาษิตบทที่สิบสี่ข้อที่สิบสอง มีทางหนึ่งซึ่งคนเราคิดว่าถูก แต่ปลายทางคือความมรณา เมื่อเราเดินทางบนถนนสายใด เรารู้จุดหมายปลายทางของการเดินทางที่เราจะไป แต่สำหรับการเดินทางของชีวิตแล้ว ไม่มีใครรู้ได้ว่าปลายทางคืออะไร ในโลกนี้ มีถนนของชีวิตมากมายนับไม่ถ้วน บางสายเริ่มต้นสวยงาม แต่ปลายทางคือความชั่วร้าย บางสายเริ่มต้นตื่นเต้น แต่ปลายทางคือความพินาศ บางสายมีความมั่งคั่งร่ำรวย แต่ปลายทางคือความตรอมตรม บางสายเริ่มต้นด้วยเกียรติยศ แต่ปลายทางคือความอดสู แต่มีทางหนึ่งที่ถูกต้อง ปลายทางนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร์ พระเยซูตรัสว่า เราเป็นทางนั้น เป็นความจริงและเป็นชีวิต ไม่มีผู้ใดมาถึงพระบิดาได้ นอกจากจะมาทางเรา นี่เป็นทางเดียวที่ไม่นำชีวิตของคนไปสู่ความมรณา วันนี้เรากำลังเดินชีวิตของเราติดตามพระเยซูคริสต์อยู่หรือไม่ หากยัง เราต้องหันกลับจากทางที่เดินและติดตามพระองค์ เพื่อปลายทางชีวิตของเราจะอยู่ในแผ่นดินของพระองค์ ร่วมครอบครองกับพระองค์ ชื่นชมยินดีในครอบครัวของพระองค์ตลอดไปเป็นนิจขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ